พันตำรวจเอกนครพัฒน์พรหมพันธ์นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกพันลบแอลล่านะครับผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ร่วมกันคุมตัวนะครับนายพฤหัสเทียนขุนทศอายุสามสิบแปดปีและนายณรงค์อึ้งสกานะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีสองผู้ต้องหานะครับร่วมกันลักทรัพย์ภายในเวลากลางคืนโดยใช้พาหนะนะครับและขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเดินทางมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับข้างร้านขายไก่ปากซอยเทศบาลนะครับตำบลบางปูสามสิบสามหรือซอยกิจบุญชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากทางตำรวจนะครับได้รับแจ้งจากนางสาวแพรวิไลการพักดีนะครับเจ้าของรถบรรทุกสิบล้อว่าได้มีคนร้ายจำนวนสองคนนะครับได้ใช้รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะครับหมายเลขทะเบียนมม้าชช้างสามเจ็ดศูนย์หกกรุงเทพมหานครเป็นพาหนะในการก่อเหตุนะครับแอบลักถอดเพลารถบรรทุกสิบล้อนะครับของตนแล้วหลบหนีไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่ที่เกิดเหตุนะครับรถแท็กซี่ของคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับได้ขับผ่านที่เกิดเหตุอีกครั้งผู้เสียหายนะครับได้จำได้จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยขับรถติดตามคนร้ายซึ่งก็คือนายณรงค์นะครับเป็นคนขับได้ไหวตัวทันได้ขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวนะครับฝ่าไฟแดงถึงห้าไฟแดงไปตามถนนสายหลักนะครับอย่างถนนพุทธรักษาถนนสุขุมวิทถนนรถรางสายเก่านะครับกระทั่งเข้าเขตสำโรงเหนือคนร้ายได้เสียหลักพุ่งชนรถจักรยานนะครับก่อนพุ่งชนเสาไฟอย่างเต็มแรงสภาพรถแท็กซี่ด้านหน้านะครับพังยับเยินส่วนคนที่ขี่รถจักรยานนะครับได้เสียชีวิตขณะที่นำส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนนายณรงค์นะครับได้ให้การรับสารภาพว่าร่วมกับนายพฤหัสเทียนขุนทศนะครับก่อเหตุลักเผารถบรรทุกสิบล้อจริงและตนนะครับกำลังจะเอาไปขายที่ร้านเชียงกงย่านบางนาส่วนนายพฤหัสนะครับได้ลงกลางทางก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามมาและในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มนายพฤหัสเอาไว้ได้ก่อนคุมตัวนะครับมาทำการสอบสวนและให้การรับสารภาพว่านะครับได้ร่วมกันก่อเหตุดังกล่าวจริงทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและขับรถโดยประมาทนะครับทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก่อนควบคุมตัวนะครับเอาไว้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ